อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องป๊อปปี้แป๊บด้วยจ้าแห่งครัวคนรั่ว
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับผมนะอยู่กับผมช่องป๊อปปี้แป๊บนะครับผมและอยู่ในช่วงครัวคนรั่วนะครับมั่วไปก่อนนะครับผมวันนี้นะครับผมนะผมมีเมนำเมนำ <laughs> เมนูอะไรมานำเสนอนะครับผมนะอย่าลืมนะครับผมนะกดติดตามช่องด้วยนะครับผมนะพร้อมแล้วนะครับผมนะไปดูวัตถุดิบกันแหมอันนี้ก็ไม่รู้จะถือว่าทำไมแหมเชื้อฟืนวางไว้ก่อน ไปกันครับผม พร้อมแล้วนะครับผมนะป๊อปปี้แป๊บนะครับผมนะจะอัญเชิญวัตถุดิบนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องปรุงเครื่องเทศนะครับผม ใส่ถุงไว้อย่างดีนะครับผมนะชิ้นแรกตะไคร้นะครับผม ใบมะกรูดครับผมนะ หอมแดงนะครับผม แล้วก็พริกป่นกับกระเทียมนะครับผม นี่นะครับผมนะขาดไปได้พี่น้ำปลาร้านะครับผมนะใกล้จะหมดแล้วนะครับผมนะสปอนเซอร์เข้าได้เด้อนะครับผม แล้วก็ เกียร์นะครับผมนะ แล้วก็นี่ครับผมนะอูมามินะครับผม เมนูนี้มีชื่อว่าขาหมูนึ่งน้ำปลาร้าสูตรป๊อปปี้แป๊บนะครับผม พร้อมแล้วนะครับผมนะอัญเชิญวัตถุดิบมาได้เลยนะครับผมเฮ้ยวัตถุดิบมาได้แล้วโอเคโอเคจะไปแล้วจะไปแล้ว
ฉากนี้นะครับผมป๊อปปี้แป๊บต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะลืมถ่ายวัตถุดิบขาหมูให้กับพี่ๆได้ดูนะครับผมนะ
ครับผม ทำเครื่องวัตถุดิบกันดีกว่าแม่วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยด้วยนะกางเกงครับเสื้อนะครับผม
ไม่เป็นไรนะครับผมนะให้อภัยกันด้วยนะ
มาสิ่งแรกนะครับผมนะที่จะใส่หาเกลือก่อน นี่ เกลือเม็ดนะครับผมนะเกลือเม็ดนะครับผมใส่ลงไป นะครับ เฮ้ยแม่สงสัยสาวนินทามีคนบ่นคิดถึงแน่นอนเลยไม่เห็นมันไลฟ์สดนะหายไปไหนไอ้ป๊อปปี้แป๊บยังอยู่ครับผมนะ ถ่ายคลิปอยู่เด้อลูกพี่ต่อไปนะครับผมนะตะไคร้นะครับผมนะพริกแห้ง พริกนะครับผมนะแล้วแต่ความเผ็ดคนชอบเด้อชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับผมนะ ปาดปาดซอยตะไคร้ซอยตะไคร้นี่ ปึ๊บ ตะไคร้นะครับผมนะก็แล้วแต่ชอบนะครับผมนะชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะครับผมนะเอาตามใจตัวเองเลยนะครับผม แหมขาวอวบๆซะเหลือเกินตะไคร้บอกออกมาแหมคิดถึงขาน้องๆอีหนูเลยนะ ขาอวบๆแบบนี้ แหมบรรยากาศนะครับผมนะฝนก็จะตกแล้ว หันหันหัน หันนี่ อีกหัวหนึ่งอีกหัวหนึ่งแถมแถมแถม นะขนาดซื้อขนาดไปซื้อของยังต้องการของแถมใช่ไหมนี่เราใส่เครื่องปรุงเราก็แถมให้ตัวเองนิดนึงนะครับผม นะครับผมนะ ต่อไปนะครับผมนะใบมะกรูดนะครับผมนะใส่ใบมะกรูดตามลงไป นะครับผมนะไม่ต้องขยงขยี้หรอกนะครับผม เดี๋ยวสากมันขยี้เองนะครับผมนะน้ำมันระหอมระเหยนะครับผมนะจากใบมะกรูดมันออกมาเอง จะใส่กี่ใบนะครับผมนะก็แล้วแต่ตามความชอบเลยพี่ไม่มีใครห้ามไม่มีใครถือนะครับผมนะ แล้วผมจะฉีกทำไมเนาะเดี๋ยวตำไปมันก็มุ่นเหมือนเดิมอุ้ย นะครับผมนะมัวแต่ฉีกให้เสียเวลานะครับผม <laughs> แหมฉีกคนได้คุยกับพี่ๆนะครับผมนะมาดู ว่าแล้วก็ตำครับผม ตำไปเรื่อยๆนะครับผมนะตำไปเรื่อยๆนี่ ตำไปสักพักหนึ่งนะครับผมนะให้มันพอแหลกๆนิดหนึ่งนะครับผมนะ จากนั้นนะครับผมนะก็นี่ กระเทียมหอมแดงลงไปเลยนะครับผม ผมชอบใส่เครื่องเยอะๆนะครับผมนะมันจะได้กินเครื่องด้วยนะครับผมนะกินอาหารให้เป็นยานะครับผมนะไม่ใช่กินยาให้เป็นอาหารแฮ่ถูกแล้วนะครับผม ใครชอบหอมแดงก็นะครับผมนะจัดเข้าไปใส่เข้าไปนะครับผม ปั๊บ อย่าลืมนะครับผมนะฝากกดติดตามช่องกด subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับครัวคนรั่วด้วยนะครับผมนะ ปั๊บหอมแดงชึบ ไว้เสียหอมทีนี้ หอมเน่าหอมเน่าไม่ผ่านไม่ผ่าน คิว ซี หอมเมื่อกี้ไม่ผ่าน คิว ซี โอ้โหอันนี้ก็เน่าไม่ผ่าน คิว ซี อีก สองละสองหัวละหอมแดงไม่ผ่าน คิว ซี สองหัวละ ใส่ลงไปเนี่ย ใส่ลงไปโชะเดะ นี่ หลังจากนะครับผมนะใส่กระเทียมใส่หอมแดงไปแล้วนะครับผมนะก็ตำต่อนะครับผมนะ ตำจนพอนะครับผมนะผมชอบเป็นคนกินเครื่องด้วยนะครับผมนะกินเครื่อง พอให้มันละเอียดพอเคี้ยวได้กินได้นะครับผมนะพริกแกงเครื่องอะไรกินได้นะครับผมนะเดี๋ยวจัด ฉากไปที่นะครับผมนะตอนตำน้ำพริกเสร็จแล้วนะครับผมนะไปกันพี่นะครับผมนะเดี๋ยวตำขอตัวตำแป๊บหนึ่งไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบโอ้ยใครเขารีบตามเออหมายถึงผมไปแหละไม่ต้องรีบนะครับผมนะเดี๋ยวตัดฉากไปตอนที่ตำน้ำพริกเสร็จเลยนะครับผมนะ อืมกระจุยกระจาย อึบอึบ อึบ โอเคประมาณนี้นะครับผมหลังจากนะครับผมนะตำไปได้สักพักหนึ่งนะครับผมนะพอแรกนะครับผมนะจะให้ดูน้ำพริกที่ตำนะครับผมนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมนะตักใส่จานนะครับ ตักเครื่องตักน้ำพริกใส่จานนี่ ทำง่ายๆครับผมนะครัวบ้านๆเกิดมาบนดินนะครับผมนะกินบนกองทรายนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับครัวคนรั่วนะครับผม ง่ายๆนะครับผมนะสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมนะหรือว่าขายแคมปิ้งก็ได้นะครับผมมาหรือว่าไม่มีบ้านอยู่เหมือนผมนะครับผม มา ขั้นตอนต่อไปนะครับผมนะ จะมาเตรียมนะครับผมนะวัตถุดิบนะครับผมนะ วัตถุดิบหลักของเรานะครับผมนะคือ ขาหมูเยอรมนีนี่เองนะครับผม นี่ ปึ๊บ เราต้องทำความเป็นมืออาชีพซะหน่อยนะครับผมนะครัวคนรั่ว แม่คาบในกระโซโล นะครับผมนะให้มันมีความเป็นมืออาชีพหน่อยพี่ๆนะครับผมนะเดี๋ยวเผื่อเชฟไปใครมานะครับผมนะเห็นความมืออาชีพของผมนะครับผมนะเดี๋ยวเขาจะได้ดึงตัวไปทำงานด้วยนะครับผม เหนียวนักใช่ไหมมึงไม่เข้าก็ต้องเจอท่าไม่ตายซะหน่อย นี่ โอ้โห ไม่เข้า อือหืออือหือเหนียวนักใช่ไหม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 เหนียว ไม่ต้องห่วงนิ้วผมนะครับผมนะเพราะว่าผมห้อยพระมาพี่ห้อยของดีมานะครับผมนะ ไม่ได้กินผมหรอก นี่ นี่ นี่นะครับผม นี่นะครับผมนะ ชิ้นใหญ่ๆไปเลยนะครับผมนะ ใหญ่ๆนิดนึง โชเดะใส่ลงไปใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย อือหืออือหืออือหือ อือหือ อือหือ นี่ชิ้นสุดท้ายกว่าจะขาดได้พี่พี่เอ้ย <coughs> มา <coughs> ชึบ นี่นะครับผมนะ มาถึงขั้นตอนนะครับผม คลุกเคล้านะครับผมนะมาถึงขั้นตอนคลุกเคล้านะครับผมนะคลุกเคล้านะครับผมนะ ใส่เครื่องแกงนะครับผมนะที่เราเตรียมไว้นะครับผมนะ แล้วก็ขยี้ขยี้แบบนี้นะครับผม ขยี้ไปเลยนะครับผมนะขยี้นะครับผมนะ แล้วก็นะครับผมนะขาดไม่ได้ครับผมนะน้ำปลาร้านะครับผมนะนิดนึงนะครับผมนะ เพราะว่ามันมีความเค็มนะครับผมนะจากเกลือไปแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวบีบขวดใส่ในแหมน้ำปลาร้าก็หมดซะเหลือเกิน ใส่ทั้งขวดเลยนี่นะครับผมนะ แล้วก็นี่นะครับผมนะทีเด็ดพี่ ทีเด็ดขาดไม่ได้เลยอูมามิอูมามิ ใส่น้อยเซฟน้อยใส่หลายเซฟหลายโอ้ยไม่เห็นอะไรเด้อนะครับผมนะ บิดขวดนะครับผม นี่นะครับผมนะ แล้วก็นะครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่ นะครับผมนะคลุกเคล้าขยำขยำให้เข้ากันนะครับผมนะให้เครื่องนะครับผมนะมันแทรกซึมเข้าไปในขาหมูเยอรมันของเรานะครับผม นี่ เป็นไงพี่เอ้ยแค่กินนี่ขนาดยังไม่สุกนะยังน่ากินขนาดนี้ ถ้าสุกมาโอ้โหผมว่ามันจะน่ากินขนาดไหนนะครับผมนะ ว้ายฝามาแล้วฝาร้องนะครับผม นะครับผมนะแล้วก็หมักให้เครื่องมันเข้าไปนะครับผมนะ สักห้านาทีระหว่างเราหมักนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปก่อฟืนก่อไฟรอนะครับผมนะ ไปก่อไฟกันพี่พี่ มาครับมา พร้อมแล้วกับประกอบฟืนปอไฟนะครับผมนะรอนะครับผม รอให้หมูนะครับผมนะไม่ใช่สิ รอให้เครื่องเทศนะครับผมนะน้ำปลาร้านะครับผมมันซึมเข้าไปในหมูนะครับผมนะ มาก่อฟังไอ้รอเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องใหม่นะครับผมนะฝากกดติดตามช่องครัวคนรั่วมั่วไปก่อนด้วยนะครับผม พยายามนะครับผมนะจะทำให้มันดีที่สุดนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมนะยังทำไม่ดีนะครับผมนะ เท่าไหร่นะครับผมนะ อืมเหม็นเหม็นเหม็นควันเหม็นควัน แม่ดับซะแล้ว ลืมไปนานแล้ววิชาลูกเสือ ไม่ได้ใช้นานเลย ครับ ครับ โอเคครับผมนะจะขอตัวก่อฟืนก่อไฟนะครับผมนะเดี๋ยวตัดไปเข้าตอนไฟลุกเลยแล้วกันนะครับผมนะแม่ยากซะเหลือเกินแค่ก่อไฟเนี่ยไม่ติดสักที โอ้ยลำบากวันนี้นะครับผมนะอยู่ครัวคนรั่ว แม่ เดี๋ยวรอไฟลุกแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ยขวัญกุ๊บ นี่แหละครับของดีกว่าจะได้กินนะครับผมนะลำบากหน่อย เหนื่อยหน่อยโอ้ มา ตั้งกระทะครับผม ตั้งกระทะนะครับผมนะเทเทน้ำลงไปนะครับผมนะ เทน้ำที่เราเตรียมนะครับผมนะ เทน้ำที่เราเตรียมนะครับผม นี่ ลงไป นี่ แล้วก็นี่นะครับผม โอ้โหลอย <laughs> โอ้ยน้ำเยอะเกินอีก วิดน้ำก่อนวิดน้ำก่อนพี่พี่ วิดน้ำออกนิดนึงก่อน แม่มือใหม่มือใหม่ไม่ค่อยพร้อมเมื่อไหร่ เอายังไม่ได้อีกยังร้อยอีก ร้อยอีกก็เทออกหน่อยแล้วกัน โอ้ยร้อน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  อืม เทออกนิดหน่อย มา มาดูคราวนี้ ได้ที่หรือยัง โอเคลอยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับผมนะ นี่นะครับผมหน้าตาหมูที่เราหมักไว้นะครับผมนะ ปลาร้าเข้าซึมเข้าไปในแทรกเสือคือแทรกแทรกซึมเข้าไปในเนื้อนะครับผมนะแล้วก็จะเติมน้ำนิดหน่อยนะครับผมนะพอให้ออเจาะนะครับผมนะ นี่ เติมน้ำนิดหน่อยนะครับผมนะแล้วก็คนนะครับผมนะ คนนะครับผม คนหรือว่ามนุษย์นะครับผม นี่ นี่นะครับผมตั้งไว้แบบนี้นะครับผมนะ จนกว่าน้ำจะเดือดนะครับผมนะเดี๋ยวน้ำเดือดนะครับผมนะสุกเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผมนะ นี่นะครับผม โอ้โหเป็นไง น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับผมหน้าตาอาหารของเรา แหมอยากให้มันกล้องมันได้กลิ่นเนาะ หอมซะเหลือเกินนะครับผม กินน้ำปลาร้าออกหินหิน นะครับผมนะ นี่นะครับผมไม่รู้นะครับผมนะว่าจะทันฝนหรือเปล่านะครับผมนะฝนก็จะตกแล้วพี่ๆเอ้ยฝนก็จะมาแล้วนะครับผมนะ ฝากให้กำลังใจป๊อปปี้แป๊บด้วยนะครับผม ว่านะครับผมนะ ขาหมูนึ่งน้ำปลาร้านะครับผมนะจะเสร็จทันนะครับผมนะฝนมาหรือเปล่าให้ดูบรรยากาศด้านนอกนะครับผม นี่นะครับผมนะ ยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวสุกแล้วนะครับผมนะ มารับชมตอนสุกกันดีกว่านะครับผมฝนก็จะตกแล้ว เมนูอะไรนั้นนะครับผมอย่าลืมติดตามในช่องครัวคนรั่วมั่วไปกับป๊อปปี้นะครับผม แค่กลิ่น ก็เย้ายวนใจแล้วนะครับผมให้ดูหน้าตาสักนิดหนึ่ง
โทษนะครับผมนะที่นะครับผมฉากจ่บอาจจะไม่สมบูรณ์แบบอาจจะไม่ตัดทรงองค์นารายณ์นะครับผมนะใส่ห้วยมหามกะละมังนะครับผม
นี นะครับผมอย่าลืมนะครับผมนะติดตามรับชมได้ในช่องครัวคนรั่วนะจ๊ะ
ยังไงขอโทษด้วยนะครับ